สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่channel ของ Whisper Tarot ค่ะ วันนี้นะคะแบงก์ก็จะมาอัปเดตค่ะ ดวงความรักให้กับคนโสดชาวราศีลัคนาตุลนะคะ ก็จะเป็นดวงความรักประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ลักษณะของการทำนายก็จะเป็นแบบดวงโดยรวมนะคะ หน้าไพ่อาจจะไม่สามารถตรงได้กับทุกท่าน ก็ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ให้รับไปได้พลังงานดีๆ แล้วก็พลังงานบวกๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวขอเริ่มที่ภาพรวมพลังงานของคุณในเดือนสิงหาคมนะคะว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวขอเริ่มที่ไพ่ Oracle ก่อนนะคะ คุณมีพลังงานของ Purification นะคะ แล้วก็ Energy เนาะ โอ้ ดูเหมือนว่าอาจจะเป็นช่วงเดือนของการที่จะต้องแบบ เอ่อ ชาร์จแบตก่อน แบบฮีลใจตัวเองก็ได้ แต่เป็นเรื่องของลักษณะของการ เอ่อ เหมือนกับเคลียร์พลังงานลบๆอะค่ะ ออกจากตัวคุณเนาะ ถ้าเกิดคุณเคลียร์พลังงานลบๆได้แล้วอะ คุณจะมีพลังอีกครั้งหนึ่งอะ อาจจะเป็นลักษณะของ เอ่อ มีแรงและที่จะลุยงานต่อนะคะ มีแรงมีกำลังใจนะคะ บางท่านเนี่ย อาจ อย่างคุณคนโสด ถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งมีเรื่องของการจบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไป มันก็มองว่ามันเป็นช่วงของการที่คุณฮีลใจตัวเอง แล้วเมื่อคุณฮีลใจตัวเองแล้วคุณจะมีกำลังใจดีกว่านะคะ มีกำลังใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไป เดี๋ยวดูทาโร่เพิ่มเติมค่ะ ขอทราบนะคะว่าพลังงานภาพรวมของคุณในเดือน สิงหาคมเป็นอย่างไร คุณได้พลังงานของ Strength ค่ะ เนี่ยเป็นเรื่องของการแบบ แข็งแกร่งเข้มแข็งนะ อดทนนะคะ มีพลังงานของ Four of Air นะคะ หรือ Four of Swords นะคะ มีพลังงานของ Ace of Earth นะคะ แล้วก็ Ace of Water นะคะ Energy ของไพ่ทาโร่นะ ก็ใกล้เคียงเลยนะ กับพลังงานของ Oracle นะคะ เรารู้สึกว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ เนี่ยบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการไปลาพักผ่อนก็ได้ หรือว่าไปท่องเที่ยว มันเป็นลักษณะของการที่อยากจะชาร์จพลังชาร์จแบตให้ตัวเองจริงๆ บางท่านนะคะ มันจะเป็นอารมณ์ของความรู้สึก มัน มันเหนื่อยเหลือเกิน มันท้อเหลือเกินในเรื่องราวที่ผ่านมา อาจจะเบื่อคน เบื่องาน หรือว่าเบื่อ รู้สึกท้อแท้หรือผิดหวังในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้นะคะ แล้วสิ่งที่ไพ่แนะนำขึ้นมาเลยนะคะ ในเดือนสิงหาคมถ้าคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ คุณ คุณท้อแท้หรือคุณมีความผิดหวังอะไรสักอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ให้คุณนะคะเดินออกมาจากสิ่งที่คุณไม่โอเค นะคะ จากหน้าไพ่เดินออกมาเลยค่ะ จากสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจ เดินออกมาจากสังคม กลุ่มคนหรือบุคคลที่ toxic กับคุณลักษณะแบบนี้ก็ได้ หรือการเดินออกมาตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะถ้าเป็นเรื่องงานเนาะ อย่างที่บอกมันถาโถมว่ามันเหนื่อย มันคุณอาจจะพยายามฝ่าฟันในเรื่องของงานแบบที่มันเยอะขึ้นมาตลอดก็ได้นะคะ การเดินออกมาตรงนี้ไม่ได้หมายถึงในเรื่องของการแบบโอ๊ยลาออกหรืออะไรนะ คือเหมือนกับมาชาร์จแบตอะเออมาชาร์จแบตก่อนนะคะ เพื่อที่คุณจะแบบได้เริ่มต้นใหม่มีกำลังใจมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณแข็งแกร่งนะ บางมั่นใจมากๆนะคะ คุณจะแบบว่าผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีต่างๆ ที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนไปได้ เพราะไพ่ที่มันขึ้นมามันเป็น energy ของการแบบการเริ่มต้นนะคะ ถ้าคุณปล่อยวางได้ในเรื่องต่างๆนะคะ ไม่เอามาเก็บเป็นความทุกข์เนาะในจิตใจนะคะ มันจะมีเรื่องดีๆเนี่ยโอกาสดีๆนะคะ ทั้งในเรื่องเงินอาจจะเป็นในเรื่องงานต่างๆนะคะ หรือในเรื่องของความรักก็ได้ที่จะเข้ามาสู่ตัวคุณ แล้วมันเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันมีความมั่นคงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวม energy ของคุณค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูกันต่อว่า เรื่องราวความรักของคุณแล้วกันเนอะที่ผ่านมามันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ความรู้สึกนึกคิดของคุณเนี่ยว่าทำไมคุณถึงยังยังโสดอยู่เนาะ King of Water ค่ะ อืม Ten of Air นะคะ Ten of Swords นั่นเอง มีพลังงานของ Release นะคะ หรือว่า Death เนาะ อืม Ego ค่ะ เดี๋ยวขอขยาย Death หน่อยนะคะ แบงค์รู้สึกว่า จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ แบงค์มองว่าที่สาเหตุที่คุณยังโสดอยู่หรือว่าเรื่องราวความรักที่ผ่านมาของคุณเนาะแบงค์มองว่าคุณยังมีใครในใจคุณอยู่ เพราะคุณยังมี ความรักให้กับใครคนหนึ่งอะค่ะอยู่เต็มหัวใจเลย นะคะ แต่ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันน่าจะจบไปแล้วจริงๆนะคะ มันค่อนข้างที่จะสร้างความ ผิดหวังนะคะ ความเจ็บปวดเสียใจให้กับคุณ บางท่านอาจจะเป็นในเรื่องของการนอกใจนะคะ หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมีเรื่องราวต่างๆ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ แล้วแบบ มันมันมันเหมือนมันถึงจุดของมันแล้วอะเออมันถึงทางตันของมันแล้วนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่สามารถไปต่อได้นะคะ แต่แบงค์มองว่าตัวคุณเองอะ คุณก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรดีอะมันรู้สึกมันรู้สึกผิดหวัง มันรู้สึกเหงานะ มันรู้สึกเสียใจ แต่คุณก็พยายามที่จะเริ่มต้นใหม่นะแบงค์มองว่าสเตรงของคุณอาจจะเป็นในเรื่องของตรงนี้ด้วย คือคุณกำลังพยายามสร้างกำลังใจให้กับตัวคุณเอง มันเหมือนกับพยายามเติมเต็มความสุขหรือว่าการรักตัวเองขึ้นเข้ามา แต่ในใจลึกๆเนี่ยแบงก์ก็มองว่าตัวคุณยังไม่ลืมคนคนนี้นะ คนที่คุณยังมีใจให้เขาอยู่ เพราะว่ามันเป็น energy ของความ ความที่ยังตัดไม่ขาดนะคะ มีพลังงานของ เอ่อ The Devil ขึ้นมา แบงก์ก็มองว่าบางท่านเนี่ยอาจจะยังรอคอยด้วยก็ได้นะ รอคอยความรักครั้งเก่ากลับมาด้วยก็ได้นะคะ เอ่อ หรือบางท่านอาจจะเป็นลักษณะของการที่มันยังมีคนคนนั้นอยู่ในใจ คุณก็อาจจะแบบไม่ได้เปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามาก็เป็นได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปดูสถานการณ์นะคะ ความรักของคุณนะคะในเดือน เอ่อ สิงหาคมนะคะว่าเป็นอย่างไร แบงก์ก็จะเปิดไพ่ออกมาทั้งหมด สิบ ใบค่ะ สำหรับสถานการณ์นะคะ ความรักของคุณนะคะ คนโสดชาวตุลนะคะ อ ขอบอกว่า มีเกณฑ์ได้พบกับความรักครั้งใหม่นะคะ มีเกณฑ์ได้พบกับคู่แท้ แต่เดี๋ยวขออนุญาตอ่านตามตำแหน่งของไพ่ก่อนนะคะ สำหรับใบแรกนะคะ ใบในตำแหน่งของคุณเลยนะคะ ได้ energy ของ Five of Swords แล้วก็มีพลังงานของ Ace of Swords ด้วยแบงค์มองว่าพลังงานของคุณนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณเอ่อเจออยู่ในตอนนี้นะคะ ในปัจจุบันน่ะ แบงค์รู้สึกว่ามันเป็น energy ของการที่คุณรู้สึกผิดหวัง นะคะ ผิดหวังเสียใจเนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางท่านยังไม่ลืมอดีตนะคะ ยังค่อนข้างจะฝังใจกับในเรื่องของความรักนะครั้งเก่าของคุณนะคะ เหมือนคุณยัง อย่างที่บอกอะไพ่เดวิลขึ้นมา คุณยังตัดใจไม่ได้ คุณยังค่อนข้างที่จะคิดถึงนะคะ คนที่คุณรักเขาคนนั้นอยู่เต็มหัวใจ คนคนนี้ยังอยู่ในใจคุณนะ เออ ยังไม่ไปไหนเลย อย่างที่บอกเลยค่ะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาก่อนหน้านี้ เข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณก็ได้ แต่ว่าเหมือนคุณยังไม่กล้าที่จะออกมา บางท่านเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการที่มัน มันเจ็บ มันเสียใจ อาจจะสร้างกำแพงให้ตัวเองก็ได้นะคะ เลยยังไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วด้วยการที่คุณยังตัดใจไม่ได้นะคะ ในบางท่านของคนโสดชาวตุลเนี่ย คุณมีลักษณะของการไปสืบส่องด้วยนะ คุณก็อยากจะรู้ชีวิตของอีกฝ่ายหนึ่งว่าตอนนี้หลังจากเลิกกันไปแล้วเนี่ย ชีวิตเขาเป็นอย่างไรนะคะ เอ่อ เขามีคนใหม่ไปแล้วใช่ไหม หรืออะไรลักษณะแบบนี้นะคะ มี มี energy แบบนี้ด้วยนะคะ กับในบางท่านบางคนของคนโสดชาวตุลแล้วกันเนาะ แต่มันก็มองนะ แม้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะจบไปแล้ว แม้คุณจะยังตัดใจไม่ได้ ยังลืมอดีตอยู่ แต่มันก็มองว่าตัวคุณพยายามนะคะ ที่จะ balance นะ balance ตัวเอง พยายามฮีลใจตัวเองนะคะ หรือว่าพยายามปล่อยวางอะ เอ่อ จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันใน part อดีตอะแบงค์มองว่าความรักความสัมพันธ์อะมันคุณพยายามประคับประคองแล้วนะคะ เพื่อจะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปต่อได้ แต่ก็สุดท้ายนะมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดนะคะ แต่อยากจะบอกนะคะว่าความผิดหวังหรือความเสียใจที่มันเคยเกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้ค่ะ อยากจะบอกว่าต่อจากนี้ที่พูดไปแล้วนะคะ คุณมีโอกาสมากๆนะคะ ที่จะได้พบกับความรักครั้งใหม่นะคะ ความรักครั้งใหม่ครั้งนี้นะคะ จะเป็นความรักที่คนคนนี้อาจจะเป็นคู่แท้ของคุณเลย เป็นความรักที่มันแฮปปี้นะมีความสุข มีความสมหวังเนี่ย เช่นพลังงานของ The Sun ด้วย แล้วมันก็เป็นโอกาสในการเริ่มต้นของความสัมพันธ์นะคะ ที่มั่นคงด้วยพลังงานของ Ace of Pentacles คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆ เอ่อ อาจเป็นรักต่างวัยได้นะคะ เอ่อ คือคนคนนี้ค่ะ นอกจากความมีเสน่ห์ของเขา เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจัง อาจจะจริงจังในเรื่องของการงานนะคะ มุ่งมั่นมากๆเลยในเรื่องงาน แต่ว่าเวลาคุณอยู่ด้วยนะ คุณจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อบอุ่น เขาเป็นคนสดใส แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ดูจริงจังในเรื่องงาน แต่ว่าเขาก็มีบุคลิกของความเป็นเด็ก หรือความสดใสในตัวของเขาเองนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นรักต่างวัยได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ เอ่อ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมก็ได้เนาะ แบงค์มองว่าตัวคุณกับเขาอะได้พบเจอกันนะ ถ้าไม่เป็นในเรื่องของการงานนะคะ ทำงานที่เดียวกันหรือว่าพบเจอผ่านกันผ่านในเรื่องของการงานนะคะ น่าจะเป็นการพบเจอกันในลักษณะของการเดินทาง หรือว่าเป็นเรื่องของการแบบไปพบเจอกันตามอีเวนต์ต่างๆ ลักษณะแบบนี้นะคะ ที่คุณจะได้พบกับคนคนนี้ ให้คุณลองลองค่อยๆสังเกตแล้วก็เปิดใจตัวเองเนาะ เพราะไพ่ก็แนะนำมาก่อนหน้านี้นะคะ ว่าให้คุณปล่อยวางซะนะคะ เดินออกมาจากสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ เพราะฉะนั้นนะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ ความรักโอกาสความรักครั้งใหม่นะคะ ได้เข้ามาสู่ตัวคุณแล้ว เคลียร์ energy ลบๆนะคะ รับแต่ energy บวกๆนะคะ แล้วก็ดึงดูดนะคะ สิ่งดีๆนะคะ แล้วคนดีๆก็จะเข้ามาหาคุณค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวความรักนะคะของคนโสดชาวตุลค่ะแบงก์ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอให้คุณนะคะ มีความสุขสมหวังในเรื่องของความรัก แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ